กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับช่องน้องก้อยเรืองแสนนะคะ ตอนนี้ก็สั่งอาหารมาแล้ว สั่งมาก็สิเอามานี่นั่งกินอยู่หน้ารีสอร์ท แดดร่มลมตกค่ะก็สิได้มาใส่ชุดว่ายน้ำปะกันนะคะ สระว่ายน้ำนะคะ ห้องนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วคะ ขอบคุณค่ะ ชมอาหารนะคะ ก็จะมีส้มตำนะคะพี่น้อง มีส้มตำแหน่ มีต้มยำแหน่ อันเพิ่นก็มีมอเตอร์ไซค์ให้คันหนึ่งนะคะ ขับรอบเกาะ เดี๋ยวก็สิพาพี่พาน้องขับรอบเกาะอยู่ บรรยากาศหน้ารีสอร์ทนะคะ
สบายดีพี่น้อง สวัสดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ถึงรีสอร์ทเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็อาบน้ำอาบในเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อ
แต่งตัวเข้ากับทะเลเนาะเจ้า
เอาก็เลิกมามื้อเช้านี่เด้จะไปเที่ยวทะเลก็ให้มันเป็นสีทะเลตัวสีสีฟ้าหรือเปล่าเขาเรียกสีฟ้าใช่ไหม
สีฟ้าค่ะ
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนว่ายังมากินข้าว <laughs> พอดีพี่ก้อยหิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ก็หิวข้าวเอาแท้เอาว่าเมื่อนี้ก็หิวข้าวอีกแล้ว การเดินทางโอ้เต็มหมดเนาะการเดินทางที่ขี่ลำเรืออ่าลำเรือเรือมาก็ปลอดภัย
นั่งเรือ
นั่งนั่งเรือมาก็ปลอดภัยดี
นะคะ เรือเช่าเหมาลำ
ฮึ
เฮาเช่าเหมาลำผู้เดียวส่วนโตมาเลยบ่ได้นั่งร่วมกับผู้ใด
แม่นบอก ครับ
ซึ่งตอนที่เฮานั่งมาน่ะเพิ่นว่าประมาณ สี่พันห้าร้อย บาดนี้พอเฮามาติดต่อตอนนั้นเพิ่นว่า
แม่นบอก
สองพันห้าร้อย บาดนี้ก็บ่อยากไปนั่งร่วมกับผู้ใดเพราะว่าท่าโดนก็เลย
ครับ
จัดเป็นส่วนตัวมาเลยค่ะ
โอ้จังสั้นตัว
แม่นค่ะ
มันยังปลอดภัยดีเวลานั่งมันไม่ไม่แออัดนะบ่อัดกันบ่บ่บ่อึดอัดพี่น้อง แต่ว่านั่งหลายคนมันฮ้อนไหมแต่สองคนกะอันนั้นแหละ
แม่น อันกับข้าวมีหยังแหน่ก็รีวิวให้เพิ่นเบิ่งบ่ล่ะบ่เป้
ได้ดูได้ดูพี่น้องใส่อันนี้คือปิ้งไก่อ่ะพี่จ้าพี่น้องอันนี้ก็คือกับข้าว กับข้าวที่พี่ก้อยเป็นสร้างมากินตอนเที่ยงจ้ะพี่น้อง นี่ก็คือ ปิ้งไก่พี่น้องโอ้ยปิตาแซ่บจ้ะพี่น้องอันนี้คือปิ้งหมูใช่ไหมพี่ก้อย
คอหมูย่าง
คอหมูย่างอันนี้คือตำมะกุรุง
ตำ ตำไทย
เอ้าโอ้ย แม่นบอ
ใช่ครับ
<laughs> ตำไทยจ้ะพี่น้องนี่เป็นตำมะคุรุงแม่นบอ
อันนี้คือตำปูปลาร้า
เอ้า คอยขึ้นแนะนำว่าได้อีกเลย
เอามันคนละอย่างเด้บ่พี่ตำบักฮงคือกันอยู่แต่ว่าตัวนี้ตำไทยเพิ่นก็สิออกไปทางสามรส้ออกไปทางเปรี้ยวหวาน
อันนี้บอกครับ โอ อันนี้เป็นตำปูม้าเพราะว่า
ตำตำปูปลาร้านี่คือใส่ปลาแดกบานเฮ้าแซ่บนัวหรูเรือง
โอ้ย อันนี้ตำทะเล
อันนี้คือยำรวมมิตรทะเล
อ้า <laughs> แม่นั้นก่อนคือพีตลอดเลย ไม่น่าเลยจะให้บาเป้แนะนำเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพี่น้องสิว่าอีกโอ้ย
บ่าวเป้เป็นคนตลกขายขำ
<laughs> เออมาสั่งว่าเดี๋ยวคนสิลุยกินเด้อนี่คือต้มยำใช่ไหม
ต้มยำรวมมิตรทะเล
ครับนี่คือ ก้อยป่าบอ โอ้ยหอมแท้
ลาบ น้ำตกหมูหรือเปล่า น้ำตกหมู
หอมพี่น้องใส่ข้าวโพดดีๆอันนี้เป็นอะไรเนี่ย
อันนั้นเป็นเป็นอะไรคะแบบนี้ข้าวผัดข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัด เอ้า ข้าวเหนียวไม่มีเหรอ
ข้าวเหนียวก็อยู่ในซองถุงนั่นไง
โอ้โอ้ซื้อมาแล้ว
ที่ซื้อที่ซื้อกับมือเช้านี่
อ่ะ หิวข้าวอ่ะไปกินไป
เอ้าหิวข้าวอยู่ใส่ละบางหันคือว่าเพราะท่านหิว
<laughs> เอาพี่ก้อยให้มาเบิ่งอาหารก่อนนะท่านั้นดูกินมันก่อนเนาะเดี๋ยวไปดูสระว่ายน้ำก่อน
เดี๋ยวจะไปรีวิวสาว่ายน้ำก่อน
ครับไปกันเลยโอ้ยใครเนาะชุดสวยจังเลยพี่สาวไฟเด้คือมางามแท้โอ้ยมันสีออกหมด <laughs>
ให้กางเกงในนี้
พี่โนกิหน่อยดิจะก่อน
ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย
เออ เออ
แบกว่ายตามท่อน้ำเสีย ร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล
นี่ครับทะเลเป็นอ่างน้ำสระว่ายน้ำทำไมมันเริ่มจากพี่ก้อยมาทางพี่ นี่เออนี่นี่นี่ได้อยู่
สระสระว่ายน้ำค่ะ
พี่ก้อยต้องขึ้นไปทางโน้นครับโต๊ะโต๊ะพี่ก้อยตากแดดพี่น้อง ตากแดด
แล้วมาตัวไปตากแดด
<laughs> เอาไปไปไปนี่นี่ตรงนี้แหละเออ
เจ้าของขายขำมาสิไม่โมขายขำนะ
<laughs> สวยมากเลย งามอหลีพี่น้องงามแท้งามว่าครั้งแรกที่บาเป้ได้เห็นเอา
ให้ ให้ให้ให้มันแดดร่มกว่านี้ก่อนจังสิพาเล่นน้ำ
เนาะ ตอนตอนใกล้จะตะเวนจะตกประมาณตีอาตีไม่ใช่ตี
สี่หาโมงแรง
สี่ห้าโมงแรกเนาะ
ใช่สิบหกนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกา
ครับ
กำลังพอดีเล่นน้ำเพราะว่าตอนนี้มันกะ มันร้อนเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อใสมากเลย ใสใสพี่ก้อย อ่ะมันเป็นโผดบ่นี่นะ
มันก็เป็น น้ำพุออกแล้วมันก็เป็นพวกสปา
แม่นบ่ครับ
ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้ไว้ฮู้บ่ว่าเวฮู้บ่ว่าเป็นหยังจังซี่
บ่จาก
หนึ่งทำให้น้ำใสน้ำสะอาดเพราะว่า
โอ้ครับ
สระว่ายน้ำอันนึงนี่ ไอ้จริงๆเราก็อยากได้อยู่เด้สระว่ายน้ำไปไว้บ้านเฮา
ครับ
แต่ว่าอันนึงก็เป็นล้านอยู่เด้พี่น้องเพราะว่ามันสิระบบถ่ายเทของน้ำการทำความสะอาดเอ้ยจังซี่มันต้องรักษาความสะอาดเด้ เอาไปไว้บ้านเฮาบ่ได้ดอกเดี๋ยวแม่ข่อยเอาปลาดุกมาเลี้ยง
แม่นบ่
ว้าย
เวลาเพิ่นอยากเอาไปหายามไร่ยามนาเด้
เออเจ้าก็จะเอาสระปลามาเลี้ยงก็บ่ได้สระอันนึงเขาเฮ็ดเป็นล้านปลาปลาดุกสิเอามาเลี้ยงเอาไปเลี้ยงในโอ่งมังกรเอาไปเลี้ยงในอันบ่อปูนดีกว่า
เนาะ เออพี่ก้อยน้องจะเอาน้ำทะเลไปเลี้ยงปลาได้ไหม
ไม่ได้จะไปหาเห็ดอย่าหาทำ
เอาเป็นยังครับ
ปลาทะเลมันก็อยู่ทะเลแต่ว่าปลาน้ำจืดจะสิเอาทะเลใส่นี่
บ่
กระซ้ำเอียบเกียเฮ็ดปลาแดกมันก็ตายแล้วเนาะบ่เป้
เอา อหลีตัวโอ้ยธนาคารบ่เฮ็ดแล้วธนาคารค่อยหาหาสัตว์ตัดชีวิตตัว
มันตาย อัน
อยากเอาไปเลี้ยงมากลายเป็นข้ามันไหม
เจ้าสิเอาเจ้าสิเอาน้ำทะเลน่ะก็ซ้ำจะเอาเกลือมาแล้วก็เอามาละลายใส่ในน้ำแล้วก็คนคนคนให้เกลือมันละลาย ก็ซ้ำน้ำทะเลแล้ว
แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ อาจจะหาเฮ็ดเด้อบ่าวเป้
ฉะนั้นเอาไปฝากแม่ตู้เด้อ
เพราะว่า
<laughs> ดู คนสวยพี่น้อง
เพราะว่า ที่มาแนะนำอยู่ตรงนี้บอกพระพระใบน้ำเพิ่นเฮ็ดจังซี่ไว้นี่
อืม นี่ยังครับ โอ
หนึ่ง้ เพราะว่าทีละเมียมันสิตกลงมาทำความสะอาดก็ง่าย
ครับ ครับ
อืมเพราะว่าที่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 มันพุ่งพุ่งขึ้นน้ำพุน่ะ
เขาเขียนไว้ว่าห้ามล้างเท้า
คือ ห้าม
บริเวณนี้
ห้าม ห้ามล้างเท้าเพราะว่ามันเป็นน้ำสะอาดของไอ้
ใช่เพราะว่า ครับ
ตรงนี้น้ำมันจะวนกันอยู่อย่างนี้เพื่อว่ามีขี้ละเมียมีอีหยังตก้ลงมามันก็วนทำความสะอาดนะครับ
ครับ โอ ครับ นี่คือ
ก็คือน้ำในสระนี่มันวนมาก
ภาษาบ้านค่อยห้ามล้างตีนอยู่ในนี่เนาะ
แมนแล้วก็พวกขี้ละเมียพวกใบไม้เศษไม้มันตกลงมามันก็เพิ่นก็มาค้างอยู่นี่ก็ทำความสะอาดกันง่ายเพราะว่าเป็นน้ำสะอาดเหมือนกับอย่างนี้นะคะมันก็จะตกลงมาทางนี้
ครับ
ก็ได้บอกสู่บาเปียฟังการมีสระว่ายน้ำต้องดูแลอย่างดี
สรุปแล้วนี่นะ รีสอร์ทอะไรเนี่ย
ป้ายไปอยู่ข้างใน
อ้อมเหรอ
รีสอร์ทแฟนน้องอ้อม
แฟนน้องอ้อม
ญาติเขาญาติ
แฟนพี่อ้อมใช่เหรอ
ใช่แฟนน้องอ้อมค่ะ
ครับ เอาจะพาไปรีวิวที่ไหนอีกเนี่ย หิวข้าวตัวนี้ <laughs> โอ้ยจะมาโยดแทนนี่เด้อ พี่ก้อยไปไปไปกินข้าวน้องหิวข้าวเหรอเด้อ
สิล่าพี่ล่าน้องจะไปกินข้าว
เอาโอเค
สิล่าพี่ล่าน้องไปกินข้าวนะคะพี่น้องเพราะว่าเพิ่งมาหอดจอดถึงแล้วค่ะแต่ว่ายังว่าได้พาน้องเลาะอยู่แล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่ทานข้าวให้อร่อยจะสิพาพี่พาน้องเข้าเบิงคลิปต่อไป
ครับ แมน ครับ เสียพาพี่น้อง
ส่วนคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งพอกันคลิปหน้าจ้า
ครับสบายดี
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไปไปไปกินข้าวมาในพี่ก้อย
ชื่อรีสอร์ทอะไรคะ
บี ออคิดค่ะ
บีออที
บีออกิ
บี ออคิดค่ะบี
ค่ะเดี๋ยวจะปักหมุด